nutpinto เขามีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีคนกดไลค์เลย อย่าลืมเข้าไปกดกันได้นะครับ แค่เปิด Facebook แล้วพิมพ์ nutpintochannel พิมพ์เข้าไปเลย nutpintochannel เท่านี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามเรื่องต่างๆของผมได้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ตอบก็ตาม ขอบคุณครับ nutpintochannel สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม nutpinto นะครับ กลับมาเล่นเกม Dragon Ball XenoVerse ผมรู้แล้วครับว่าทำไมผมถึงไม่ชนะในภารกิจที่ผ่านมานั่นก็เป็นเพราะว่าผม ไม่ได้กดอัพ skill ครับผมเลเวลห้าแล้วแต่ผมยังไม่อัพแต้ม skill เลย skill มันก็เลย มันก็เลยอย่างนี้นะฮะอ่อนมากคือผมจะต้องเพิ่มเลือด คือมีแต้มตั้งสิบเอ็ดแต้มสิบสองแต้มเราจะต้อง ต้องบวกครับต้องบวกเข้าไปครับบวกความสามารถเข้าไป ต่อยให้มันแรงกว่านี้หน่อยนะฮะ โหนี่กูบวกสิบแล้วได้แค่นี้เนี่ย ผมว่า เพิ่มเลือดนิดนึง เพิ่มเลือดสักห้านะครับเลือดเราน้อย คีเยอะๆหน่อยแล้วก็ ki blast super คืออะไรวะน่าจะเป็นท่าไม้ตายนะครับเนี่ยแต่ผมจะเอา basic attack ให้เยอะขึ้นด้วยครับเพราะว่า เราโจมตีด้วย basic attack เยอะกว่านะฮะ บวกเข้าไปห้าเลยเออ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหลังจากอัพเข้าไปแล้วจะชนะหรือไม่นะครับเผชิญหน้ากับไซบันแมนนัปป้าและเบจิต้าครับ กดข้ามอย่างรวดเร็ว ไปที่ฉากต่อสู้เลยครับ เรามีบทเรียนอันยิ่งใหญ่มาแล้วไซบะเมน มนุษย์ถั่วเขียว ล็อกเป้าเข้าไป ใส่
Who are you? Are you an ally?
มึง ถามว่าแรงขึ้นไหม
You look strong, but I suggest you stay back.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
Those guys over there with the huge powers? Well, we're gonna have to fight them.
นี่ ฮะซัดครับ
That's right. Fighting these little guys isn't the end.
ซัดเสีย หมด
Leave them be. If we lose, the Earth is done for anyway.
เสร็จแล้ว สองเฮ้ยต่อยเร็วขึ้นเยอะเลยครับต่อยแรงขึ้นเยอะเลย
If that happens, there's nowhere to run. Go fight them if you really want.
นี่ ตายซะ
Another weakling isn't gonna make any difference.
เรียบร้อย
If possible, please try not to bore us.
ไซบะเม่นมึง
The Cybermen of this history, they're just stronger, and there are more of them.
มนุษย์ถั่ว เขียวกันเหรอ
Cybermen.
แม่ง
Just reduce the number of Cybermen.
นี่นะ มันก็หลบเก่งเหลือเกินโอ้ยไม่เอาต้องพยายามเสียเลือดให้น้อยที่สุดนะครับณจุดนี้ นี่นะ พลังคลื่นเต่าอ๋อไม่ใช่ ยังไม่มีคลื่นเต่าครับ วันนี้ต้องไม่แพ้ ใจ กันได้ครับเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยจังหวะนัว
This soil is good.
ตาย
The Cybermen are really strong.
ยังไม่จบหรอกนี่แน่เจอตีนถีบครับ
They're really creeping me out!
ปากกัดตีนถีบ หลบเก่งนักนะมึง กระทืบ โอ้ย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 อย่าทำอย่างนี้
Come on, try hard.
พลัง
They're really strong!
จิ้มจุ่ม
We still
ผมเพิ่งรู้ว่าใช้ไอเทมได้ด้วยนะครับในการเพิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น วันนี้ฉันจะไม่แพ้ แก เจ้าไซบะเมน พลัง คิบลาส ตัดตามครับรัวๆไป รัวๆกันเลยพวกเรา เดี๋ยวผมจะปล่อยท่าไม้ตายใส่พวกแม่งด้วยวันนี้ค่อยดู โอ้ย ตูม จะหลบเก่งไปไหนเนี่ย แม่งหลบเก่งจริงๆว่ะอี ตามไป โอ้ยโอ้ยการการลูก ปล่อยพลังต้านกับมันไว้ โอ้โห มามามาคราวนี้แหละ จะโดนลุมก็คราวนี้แหละ ห้าตัวครับ
We got separated from Tien and the others. At this rate,
โอ้ยอย่าพึ่งสิคะ
we're going to lose. We have to hurry.
ไม่ดีละไม่ดีละ
Yamcha! Chaozu! Tien two? Goku! Hurry up and get here!
Are you okay?
เลือดเรายังลดไม่ถึงครึ่งครับไม่เป็นไร
It's a shame, but this is the true history.
Oh, pitiful Cybermen with a double tail.
นี่แน่
And against those losers, too. Hey, can someone please remove this trash from the battlefield?
โอ้ยพ่อ
Damn you!
เสร็จไปหนึ่ง โอ้ นี่นะ บางทีก็ต่อสู้ยากไปเดี๋ยวเราต้องเติมเลือดหน่อยครับตอนนี้เลือดเราเหลือไปถึงครึ่งแล้ว แม่ง นี่นะ ไม่ตายวะ เติมเลือดนัดคลิกขวา นี่ <laughs> เลือดเต็มมึง วันนี้ไม่ได้แดกกู บอกไว้เลย โอ้โห พัฒนาเล่นเกมนี่มีพัฒนาการเรียบร้อยครับ พลังขึ้นทัวร์ สุดยอด นี่ฮะ ซัดเข้าไปครับ ไอตัวสีเทาเนี่ยแหละ ไอสีม่วงเนี่ยแหละครับที่เลือดเยอะกว่าเพื่อนเพราะมันเป็นตัวหัวหน้าจิงโกะแมน
Wait,
เรียบร้อย
what's this color? I thought Saibamen were green.
เราต้องจัดการในตัวที่สีแปลกๆนะครับ เพื่อ
Cannon Men and Jinklemen are in the mix now.
Good.
ฮ่า
Let's see how well they do.
ไงล่ะมึง หลังจากกูอัพพลังมา
We might not have to fight at all.
นี่ เอาให้ตายเรียบร้อย
You know, they're not bad.
<laughs> They might prove to be fun, just like I thought.
ตอนนี้นะครับผมก็ต้อง
That's it. Only a little more.
มองหาช่องทางนิดนึงครับเพราะ ว่า
Let's beat them all!
ดูเหมือนว่าจะเก่งขึ้น เล็กน้อยถึงปานกลาง เดี๋ยวเลือดเต็มเอ้ยเดี๋ยวพลังเต็มผมจะซัดท่าไม้ตายใส่พวกแม่งเลยนะครับ คอมโบยาวขึ้นมาเนี่ย นี่ ตามไปที่พื้น ยังใช้ไม่ได้ครับท่าไม้ตาย ซัดจิงโกะแมนก่อน นี่ล่ะ มึง หลังจากแดกยาเข้าไปก็เก่งขึ้นมาทันทีครับเรียบร้อย ยี่สิบตัวเคลียร์เรียบร้อยครับ โหดจริงๆ rank A level up ครับเป็นเลเวลหกเลยครับ next มีต่ออีกเหรอ สรุปคือเรากลับมาช่วยฆ่าไซบะเมนนะครับ แต่ว่านับป้ายังอยู่ครับ นี่ไงเกิดการเปลี่ยนแปลง จัดการศัตรูทั้งหมดครับนี่คือภารกิจของเรา รวมทั้งนับป้าด้วย เย็ดเค เอางั้นเลยเหรอ
Now comes the real fight.
นี่ครับ
Which one should I take to the cleaners first?
ชาร์จ energy ก่อน
Keep your guard up.
เดี๋ยวดูครับว่าชาร์จ เต็มใช้ท่าไม้ตาย
I sense an evil energy
อุ๊ย อย่าพึ่งยุ่งกับกู
coming from within Nappa. That evil power. When they're engulfed
พลังท่าไม้ตายของผมครับ
is multiplied.
เสือก กดโดนพอดีซวยไป
We have to help out, so history will progress how it's supposed to.
ชาร์จซะ ชาร์จพลังไซย่าก่อนครับ อย่ายุ่งกับพิโกโลอ้าว เกาะแตกครับ ตายซะ ไม่นะ โอ้ยเป็นช็อตนี้ครับช็อตในตำนานที่ พิโกโลเข้ามากันกระสุนแทน เอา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  ไม่บอกกูหน่อยเลยว่าจะให้กู ใช้ท่าไม้ตายได้อีกแล้วครับเดี๋ยวขอเข้าไปใกล้หน่อย
Gohan!
ท่าไม้ตายอุ้ย
Fool! Change my kill order.
นี่นะโอ้โหเต็มเต็ม
It's all the same.
เต็มเต็ม
Too strong. He's way too strong.
ตอนนี้มีท่าไม้ตายอยู่อย่างเดียวนะครับก็เ ป็นท่าอัด
We have to buy time,
กระสุนรัวๆเหมือนเมื่อกี้นี่ แหละ
at least until Goku arrives. We have to defend
ก็ใช้ไปก่อน
Krillin and Gohan.
นี่
Why, you? Now I'm mad!
อัดครับอัดรัวๆ
Your overpowered beast will fall. This is one tough guy.
ตูม
This
ซัดตามด้วยท่าไม้ตายอีกรอบนึง
is the power of a pure Saiyan.
ถามว่าโดนไหม เข้ามาทำไม ดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นค่อนข้างมากเลยนะครับหลังจากที่เรา up skill เข้าไปอ่ะ มาแล้วโกคู ไปฝึกวิชาบนสวรรค์ มาครับ
Krillin, just stay back.
คุยลิน
I'll take it from here.
ถอยไป ฉันจะ จัดการที่นี่เอง
You're okay. Come on, let's go!
ไปกันเถอะโกฮัง
Dad?
พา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  เท่จริงๆ ถ้าโกคูมาแล้วเราก็ไม่จำเป็น ต้องอยู่ที่นี่แล้ว
Nappa is having trouble.
นับป้า กำลังลำบาก
I will deal with Kakarot.
ฉันจะจัดการคาคาลอตเอง อ่า กู ต้องสู้กับทุกตัวเลยหรือเปล่า
Yeah.
ยังไงครับเนี่ย
What the heck are you doing here, Kakarot? Don't tell me you've come here to make some pathetic joke about beating us or something.
ต้องฆ่าใครล่ะ
Piccolo,
อัดทุกตัว
Tien, Yamcha, Chaozu, and Kami. His power level is rising.
ฆ่ามัน
I am not going to let you get away with this!
นี่นะ ซัดท่าไม้ตายไปก่อนครับ
But Nappa, hurry up and beat him!
เฮ้ยเชี่ยโอ้โห ท่าจะไม่ดีอะกู เฮ้ยท่าไม้ตายเหรอโอ้ย เชี่ยหลายกาดมาก เกือบตายครับ ไม่ใช่เกือบหรอกจะตายแล้ว
I'm an elite warrior!
เรียบร้อย นับป้าตาย แล้ว
I can't be looked down on by some unknown thing like you!
เบจิต้าอยู่ไหน
Uh, amazing! Just amazing! With these two, we, we, we can win!
นั่นครับ เบจิต้ากับโกคู
Nappa lost. Stupid idiot.
ผมจะช่วยสู้จากไกลๆแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่
Father,
น่าจะเข้าไป
he's just another person,
ปะทะได้ขนาดนั้น เลือดเราไม่เยอะ
swallowed by that evil energy. Vegeta is powered up too.
เฮ้ยเชี่ยเฮียโอ้ ตายเพราะเบจิต้าครับโหดมาก เราต้องเหลือเลือดไว้ตอนสู้กับนัปป้าเนี่ยแหละฮะ
Now comes the real fight. Which one's gonna take
เอาใหม่
cleaners first?
Keep your guard up. I sense an evil energy coming from within Nappa.
ฆ่ามัน
That evil power, when they're engulfed within it, their power level is multiplied. We have to help out, so history will progress outside.
นี่แน่ เอาละครับเราต้องกลับไปจุดเบจิต้าอีกรอบโอ้ย
We'll defeat you!
อย่ายุ่งกับกู
Gohan! Fool!
เอาสิมึงปล่อยกูก็ปล่อยเหมือนกันนะ
Gained my kill order. Whatever. It's all the same.
มึงรัวกูก็รัว
Too strong! He's way too strong!
We have to buy time, at least until Goku arrives. We have to defend Krillin and Gohan.
นี่แน่ ให้เราป้องกันคุริลินกับโกฮังเหรอ ป้องกันได้อยู่แล้วครับแต่ต้องเหลือเลือดไปสู้กับเบจิต้าครับ
Why, you? Now I'm mad!
We're overpowered, and he still won't fall.
นี่แน่
This is one tough guy.
เรียกว่าท่าต่อยไปเรื่อยครับ
This is the power of a pure Saiyan.
ดูเหมือนว่าหลอด Energy เราจะไม่พอนะครับ ลุย นี่นะ ก๊อกสุดท้ายนี่จะต้องสู้มันตัวตัวนะครับ
What the heck are you doing here? Kakarot! Don't tell me you've come here to make some pathetic joke about beating us or something.
Piccolo!
เฮ้ย
Tien!
ยิงสินัท
Y- Yamcha! Chaozu! And Kami!
ผมก็ต้องตอดไป เรื่อยๆครับ
Power level is rising.
I'm not
เรายิงไกล ได้กว่า
going to let you get away with this!
โอ้โห เร็วมาก
Nappa!
เอาสิอ่ะกูกดยิงกับมึงอย่างนี้
Hurry up and beat him!
ก็ได้ถ้ามึงต้องการ รัว อัดให้ได้เยอะที่สุดนัด
Damn it! Damn it!
เรียบร้อยครับ นับป้า
I'm an elite warrior! I can't be looked down on by some unknown thing like you!
ต่อไปเบจิต้า ครับ ลุย
Amazing!
ถามว่าโดนไหม
Just amazing! With these two, we, we, we can win!
ฉันมาช่วยแล้ว
Now I lost.
ฉันมาช่วยแล้ว
Father. No,
นี่นะ
he's just another person
โกคูเร็ว
swallowed by that evil energy.
เรามีโอกาสแล้วนัด
Vegeta's powered up too. Good luck.
Very well.
นี่ครับคอมโบช่วยกัน ยังไงครับรอบนี้มีโอกาส เบจิต้า เจ็บครับเจ็บกูกู
You'll pay for that!
มึงจะต้องชดใช้ คืออะไรจะหนี อะไรอะ
Ah,
พลั
me,
งค
ah,
ื
me,
น เตา
Galaxy!
เจอกับท่าการอะไรกันครับใครจะชนะ
What?
อะไรกันเนี่ย
Times four!
ขั้นที่สี่ โอ้ เรียบร้อยเจ้าเบจิต้าครับเราก็จบสักที เป็นการต่อสู้ที่เหนื่อยนิ้วมากรัวมาก ได้แรง B นะครับ เลเวลเจ็ดแล้วครับ เกมนี้เนี่ย อย่าลืมนะครับ กด up skill บ้างนะครับ นี่ฮะหลังจากโดนคลื่นเต่าไปเกือบลอยออกไปนอกอวกาศ
Damn you!
ไอ้บ้าเอ้ย ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
In that case,
ไอ้กรณี นี้
I guess I'll just have to become a great ape!
ฉันจะต้องกลายเป็นลิงเท่านั้น
What?
อะไรกันน่ะ
Burst open and mix!
จงรวมและประสานออก กลายเป็นพระจันทร์ปลอมครับ พระจันทร์จำลองจะทำให้ ชาวไซย่ากลายเป็นลิง
Way!
บ้าไปแล้ว
Now you see, this is the end for you!
ถึงจุดจบของพวกมึงแล้ว พลังเพิ่มขึ้นสิบเท่าให้เราจำกัดเอ้ยกำจัดเจ้าลิงตัวนี้ซะดูกันว่าจะจัดการได้หรือไม่ อือหือ ตัวใหญ่จุงเขาบอกว่านะครับเราจะทำการทำลาย damage มันได้ก็ต้องทำให้มันอยู่ใน break state คือต้องตีหลอดล่างให้หมดก่อนถึงจะทำเลือดมันลดได้ แล้วก็พอเลือดมันลดนะครับสามารถจับหางแล้วก็ทุ่มมัน จะทำ damage อย่างรุนแรงเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่า
Great ape!
ว่ายังไง
A monster!
Let me tell you something.
ผมจะต้องชาร์จพลังก่อนนะครับเพราะว่า
Saiyans in their Great Ape form
หลบก่อน
have powers ten times greater than normal.
เราไม่มีพลังที่จะปล่อยอะไรเลยนะครับต้องชาร์จก่อนนะครับมันมองมาทางนี้แล้ว
I see. Now I get it. The monster
แต่มึงติดก้อนหิน
that killed Grandpa!
โอเค
And the one that destroyed the arena!
ลองท่ากันหน่อย
That... that was...
ชาร์จครับ
that was all me!
นี่
This is the Great Ape.
เดี๋ยวขอชาร์จ
It's huge, yeah.
ก่อน ผมจะยิงท่าไม้ตายใส่มัน
But
เลยนะครับกลางกระบาล
you can defeat him, I know it.
อัดเข้าไป เต็มเต็มครับ ต่อยต่อยเตะเตะต่อยต่อยเตะเตะ เขาบอกว่าให้จับที่หางมัน แบบนี้ แล้วก็ทุ่มครับ ฟาดลงไป นี่แน่ พอเราฟาดมันลงไปครับ โกฮังกับคูริลิน
Go on. I'll go with you.
ฉันจะไปกับนายเองโกฮัง ครับคุณคูริลิน มาช่วยเราครับได้พวกเพิ่ม
He became a great ape, but, but he'll turn back if we cut his tail off. Go on. Let's go cut off that tail.
มันอยู่ในช็อตของการตัดหางเบจิต้านะครับ
Hey, guys!
คงจะทำอย่างนั้นได้ต้องชาร์จ พลัง
Let Krillin cut off the tail. All you have to do is fight to protect them.
ผมจะซัดพลังใส่มันเลยฮะเต็มๆ เอาให้หมดไปเลย ชาร์จ ตามด้วยท่านี้ Evil Explosion โดนไหมเนี่ย เรียบร้อยมั้งครับเนี่ย ซัดพลังใส่มันเต็มลูกกระตา คุริลิน
Destructo Disc!
ท่าวงแหวนตัดหางสึบ
All right.
ทำให้เบจิต้าหมดฤทธิ์ครับไม่สามารถอยู่ในสภาพของร่างลิงได้อีก หำของฉันอ๋อหางของฉัน เรียบร้อยเจ้าเบจิต้า เคลียร์ เราก็โค่นเจ้าลิงยักษ์เบจิต้ามาได้
Can't believe it!
ด้วย rank Z เลยนะ ครับ
This is astounding!
level up เลยครับโอ้โหเป็นเลเวลเก้าเลยครับ เอาละเรื่องราวกำลังเข้มข้นนะครับเราจัดการกับเจ้าลิงยักษ์เบจิต้าได้เรียบร้อยแล้วยังไงเดี๋ยวติดตามในคลิปหน้าครับว่าเรื่องราวของ Dragon Ball XenoVerse จะดำเนินต่อไปยังไงนะครับเราจะช่วยกอบกู้วิกฤตในประวัติศาสตร์ของ Dragon Ball ได้หรือไม่ติดตามกันคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับแหมหายไปหนึ่งวันนะครับรู้สึกน้องๆจะกระเฮี้ยนกระหือรือกันมากลงแดงแล้วใช่ไหม บางคนก็บอกพี่นัท กลับมาแคสผมไม่ไหวแล้วครับพี่บางคนถึงขั้นกับว่าแล้วผมจะทำอะไรล่ะครับไม่ดูคลิปพี่แล้วผมจะทำอะไรน้องใช้ชีวิตบ้างนะครับน้องทำอย่างอื่นบ้างนะครับบ้างนะครับ